เข้ามาเรียบร้อยนะสำหรับเจ้า Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะใครกำลังมองหารถ CR-V เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานนะครับ เป็นตัวท็อปเบนซินเลยนะครับ ใครสนใจนะดูคลิปนี้จบนะครับรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะไจ๋ธอร์ออโต้นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะอีกหนึ่งคันนะใครที่กำลังตามหานะครับ มองด้านบนนะที่มุมซ้ายจอนะมีเบอร์ผมอยู่นะครับแอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่นะแอดไลน์เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งคันที่ใครกำลังตามหานะสีดำสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจนะดูคลิปนี้จบรีบโทรจองเข้ามาได้เลยนะนะครับวันนี้ผมมานะครับให้ชมกันนะสำหรับเจ้า Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับท็อปสุดนะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะมีอะไรบ้างนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะครับขายในราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยมามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะมาในตัวรถเป็นสีดำนะไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี เลยนะครับได้ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับได้ไฟ Daytime นะกระจังหน้าได้เป็นตัวโครเมียมนะครับตัดด้วยสีดำเงาสวยๆแบบนี้นะครับป้ายทะเบียนเป็นอุตรดิตถ์นะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะเดินเส้นด้านล่างด้วยโครเมียมนะครับไฟหน้าได้แท้เดิมทั้งสองข้างนะฝากระโปรงนี่ดำเงาวับเลยนะเป็นสันเป็นเหลี่ยมเป็นขอบแบบนี้เลยนะครับได้ไฟหน้า สวยๆแบบนี้ Full แอล อี ดี นะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งคันนะที่ ยังฮิตอยู่นะครับยังมีคนสนใจอยู่เยอะนะครับ ล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับแม็ก two-tone นะดำปัดเงานะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ นะยางมิชลินด้วยนะยางปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ยางมิชลิน นะครับ นี่ในตัวโครงสร้างด้านข้างนะมีรอยแต้มสีนะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะครับด้านข้างนะเดินเส้นด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย นะกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับบวกไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับตัดด้วยสีดำด้านนะครับ มากระจกได้แท้เดิมทุกบานนะนะครับกระจกได้แท้เดิมทุกบานเป็นตาฮอนด้าทั้งหมดนะครับกรอบประตูนะครับเดินเส้นด้วยโครเมียมนะครับรอบเลยนะตั้งแต่มุมกระจกมองข้างไปยันสุดนู่นเลย นะครับสวยๆแบบนี้นะภายในนะครับภายในเปิดเข้ามาก็ว้าวเลยนะภายในเปิดเข้ามานะครับเป็นลายไม้ถือว่าสวยเหมือนเดิมนะเป็นประตูเป็นเบาะหนังนะครับ อ่าปรับองศากระจกได้นะครับปรับองศากระจกได้ปกติมีลำโพงซ้ายขวาตรงประตูนะครับ ได้เป็นปุ่ม push start นะครับเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ ประมาณนี้นะคร่าวๆเดี๋ยวผมพามาดูอีกรอบนะครับ มีอะไรบ้างนะ ด้านข้างนะครับ สวยๆแบบนี้เลยไฟท้ายนะครับ โชว์ใหญ่มากนะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เลยนะครับ ยกเว้นไฟถอยน่าจะเป็นไฟถอยนะนะครับ ที่เป็นหลอดไส้นะที่เหลือเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะถือว่าสวยสวยมากนะครับ นี่ด้านหลังนะสเกิร์ตด้านหลังนะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ สอง จุดนะครับ มีไฟทับทิมหลัง สอง จุดนะครับ เป็น All Wheel Drive นะครับ ขับ สี่ นะครับ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ iVTEC นะครับ CR-V นะตัวหนังสือโลโก้ยังอยู่ครบนะ กระจกหลังนะได้เป็นกระจกแท้เดิมในที่ปัดน้ำฝนนะครับเนี่ยเดินเส้นคิ้วด้านหลังนะครับตัวโลโก้เป็นโครเมียม เดินเส้นเป็นโครเมียมสวยเลยสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยเดิมโรงงานเลยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะมีครีบฉลามมาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆแบบนี้นะนะครับ เปิดฝาท้ายที่รีโมทได้เลยนะรีโมทเป็น smart keyless นะกดค้างปุ๊บเปิดเปิดไฟฟ้าเลยเป็นไงสะดวกสบายนะครับถือว่าสะดวกสบายนะครับ ด้านหลังนะครับดูตัวโครงสร้างด้านหลังนะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะรอยเม็ดอาร์ครอยเชื่อมยังเดิมหมดนะตัวน็อตนะครับยังเป็นน็อตเดิมทั้งหมดไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับ ตัวน็อตเดิมนะครับฝาหลังไม่มีปัญหาอะไรนะครับใครกำลังมองหานะครับแปดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะนะครับ ซื้อสดเดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับเป็นเบาะเสริมด้านหลังนะครับอย่างที่บอกเลยเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นเบาะเสริมด้านหลังนะครับหรือว่าพับเก็บได้นะครับพับเก็บได้ปกติเลยนี่นะแต่ต้องปรับเลื่อนเลื่อนด้านหน้าไปนิดนึงนะนะครับนะครับเลื่อนด้านหน้าไปนิดนึงนะนี่ถือว่าครบนะครับ ในส่วนของยางอะไหล่นะยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะครับยางอะไหล่ยังอยู่นะครับ ห้องเครื่องนะได้เป็นห้องอด้านหลังนะด้านหลังยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะครับผมจะบอกเลยนี่วิธีการเอายางอะไหล่นะครับพับเบาะขึ้นนะครับยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านนี้นะโครงสร้างด้านหลังก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้นะนะไม่มีจับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลยนะครับเดี๋ยวปิดฝาท้ายนี่กดที่รีโมทนะถือว่าสวยนะครบคันเลยนะรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับใครที่กำลังมองหา Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะเช่นเดียวกันนะครับทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่มีที่พักแขนนะครับมีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำแอร์ด้านบนนะครับถือว่าโหเย็นทั่วถึงแน่นอนนะตัวไฟ นะครับถือว่าใช้ได้ นะครับตัวแอร์ นี่ปิดเปิดแอร์ได้นะครับ มีแอร์ด้านหลังตรงนี้ให้ด้วยนะมีที่ชาร์จไฟนะครับ สองจุดห้า เอ นะครับ นี่ นี่เสียบสาย ยู เอส บี นะครับเสียบสาย ยู เอส บี ประมาณนี้ นะด้านหลังถือว่าสวยเลยนะครับสวยมาก นะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถือว่าสวยมาก นะครับตัวโครงสร้างนะครับเสา เสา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  บีนะเสา ดี นะนี่นะฝั่งฝั่งห้องโดยสารนะฝั่งซ้ายนะครับเป็นรอยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยสีเดิมโรงงานเลยนะครับถือว่า ได้แท้เดิมทั้งหมดเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ นี่ล้อแม็กด้านหลังนะครับแม็กขอบสิบแปดนะเป็นเบนซินนะครับตัวนี้ ท็อปเบนซินเลยนะนะครับมาด้านฝั่งคนขับนะครับฝั่งด้านข้างคนขับ นะครับตัวเสา B นะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะ นะครับได้น็อตเดิมทั้งหมด นะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะครับตัวโครงสร้างด้านข้างตัวน็อตไม่มีแกะนะครับตัวน็อตไม่มีแกะเลย นะรับประกันเลยนะโครงสร้างนะครับตัวยางนะครับโอ้โหถือว่าเหนียวเลยโอ้โหดึงไม่ออก โอ้โห นี่โครงสร้างเดิมนะครับรอยเม็ดอาร์ครอยเชื่อมเดิมทั้งหมดเลย นะใครสนใจนะนะครับดูคลิปนี้จบแล้วรีบเลยนะครับตอนนี้รถยังว่างอยู่รถเพิ่งเข้ามานะครับให้ผมปล่อยได้บ้างเถอะคันนี้นะครับ ผมอยากปล่อยรถ ราคาสูงๆกับเขาบ้างนะนะครับเป็นน้องใหม่ที่ยังปล่อยรถราคาสูงกว่าเขาไม่ได้เลย นะ นะครับเบาะข้างคนขับ นะครับปรับไฟฟ้านะเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า เบาะข้างคนขับก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเช่นเดียวกันนะครับมันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับขอโทษทีนะครับ นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทก่อน นะเป็นปุ่ม push start ให้เรียบร้อย นี่ ไมล์นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด กิโลนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะสามก้านแท้เดิมมี cruise control นะครับเป็นพวงมาลัยหนังหุ้มด้วยหนังนี่ยังแน่นเลยนะยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะครับ ยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะนะครับนี่แจ้งเตือนว่าผมเปิดประตูทิ้งไว้อยู่นะครับผมจะปิด บึบ นะครับกระจกทั้งสี่บานนะครับปรับขึ้นลงออโต้ นี่กดแค่ทีเดียวก็ขึ้นก็ลงเลยนะนะครับถือว่าครบนะครับ จอได้เป็นจอทัชสกรีนนะครับจอทัชสกรีนเชื่อมต่อได้หมดเลยนะโทรศัพท์ audio ไอ audio นะครับบลูทูธนะครับ iPad โอ้โหเชื่อมต่อได้หมด นะ นี่ครบเลย นะครับดูแผนที่ได้เล่นแอปพลิเคชันได้นะครับถือว่า ถือว่าโอเคเลย นะ ถือว่าสวยนะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้ ถือว่า คุ้ม แปดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มเลยนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้จะอยู่คอนโซล ตรงกลางแต่ยกขึ้นไปหน่อยอยู่ตรงถึงคอนโซลหน้า นะสวยมากนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับโหมด Econ นะมีครบเลยนะครับ มี power outlet ให้ด้วยนะ power outlet นะครับ คอนโซลตรงกลางนะที่วางแก้วนะครับที่วางของนะเป็นลายไม้ตัดขอบสวยๆแบบนี้นะมีที่ชาร์จ เดี๋ยวผมเปิดแสงแฟลชให้แป๊บนึงนะ อ่า โอเคนี่รถยังไม่ได้ล้างนะนี่ก็คือถ่ายดิบๆเลยนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ก็ถือว่าสวยแล้ว นะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หนึ่งจุดห้า เอ นะครับที่เสียบโทรศัพท์นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ power outlet โอ้โหถือว่าที่ชาร์จเพียบเลย นะครับคันนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งคันที่สวยมากจริงๆนะครับ นี่เออผมน่าจะเปิดไฟตั้งแต่แรก นะ อ่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็ปรับได้นะครับ นี่ปรับขึ้นลงได้นะครับ นี่ยกขึ้นมาได้ด้วยดันลง นี่ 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 สี่ระดับอ่ะน่าจะสี่ระดับ อ่ะน่าจะสี่ระดับนะครับแล้วเราก็ล็อกไว้ นี่เราก็ล็อกไว้ระดับไหนชอบระดับไหนนะครับพวงมาลัยก็ปรับระดับได้นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับที่เก็บของนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้มากนะที่นิยมกันเลยนะในประเทศไทยนะเป็นรถยอดฮิตก็พูดพูดได้นะครับรถยอดฮิตเลย นะเป็นรถยอดฮิตเลยนะครับนี่ สองหน้าคนไทยรอปะอืม อ่ะประมาณนี้นะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะนะครับ นี่เปิดเปิดฝาท้ายจากจากฝั่งคนขับด้วยได้ด้วยนะการเลื่อนถลายนะ นี่เปิดเปิดฝากระโปรง เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยไป เขากำลังไลฟ์สดกันอยู่ ผมก็มาแอบถ่ายคลิปก่อน อ่ะเปิดขึ้นมานะครับ ฝากระโปรงนะครับดูที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะอยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะครับถือว่าสวยนะรอยเวลรอยเวลรอยวัด นะครับตัวน็อตนะไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะตัวน็อตโครงด้านในนะโครงด้านขวานะ นี่น็อตเบ้าโช้คนะไม่มีขยับเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับดูน็อตใหม่กริบเลยนะมีรอยแต้มสีด้วย นะครับตัวโครงสร้างนะยังถือว่าใหม่อยู่เลยนะครับได้ไฟหน้าแท้เดิมทั้งหมดนะตัวน็อตคอนโซลด้านหน้านะรอยมาร์กรอยแต้มสีดูครับครบเลยนะถือว่า ครบลองขับได้นะครับลองขับดูได้มาขับดูได้นะนะครับดูห้องเครื่องแห้งๆเลยนะมีรอยแต้มสีตรงหัวน็อตเพียบเลยนะครับ Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับขายในราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะเบรก เอ บี เอส นะครับดูนะครับรอยแต้มสีเบ้าโช้คนะรอยเม็ดเชื่อมรอยอาร์ครอยเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับฝากระโปรงด้านขวานะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับเดี๋ยวเราล้างปรับสภาพให้คอนโซลน็อตด้านในได้ไม่เคยแกะนะครับตัวฝากระโปรงนะได้ฝากระโปรงแท้เดิมเลยนะสีเดียวกับตัวรถเลยนะห้องเครื่องด้านในถือว่าแห้งไม่มีรอยหยดน้ำมันรั่วน้ำมันซึมน้ำมันไหลนะครับ รอยแต้มสีเพียบเลยนะรอยมาร์กรอยแต้มสีนะห้องเครื่องด้านใน นะคอนโซลด้านหน้านะสวยๆเลยนะรอยแต้มสีเพียบเลย นะครับถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ นี่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับใครสนใจนะนะติดต่อหาผมได้เลยนะไจ๋ธอร์ออโต้แอดไลน์หรือโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ นะครับอยากขายให้เขาได้มั่งนะฮะราคาสูงแบบนี้นะครับกำลังมองหาลูกค้านะครับที่กำลังนะหารถไว้ใช้งานนะครับอีกหนึ่งคันนะถือว่าสวยเลยนะดูรอยแต้มสี นี่ขนาดนี่ขนาดที่ที่อะไรที่ค้ำฝากระโปรงยังมีรอยแต้มสีก็คิดเอาแล้วกันนะครับคุณลูกค้า ว่าใหม่ขนาดไหนนะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนี่ดูตัวน็อต นะที่ล็อกกับฝากระโปรงนะยังไม่ถึงกับถอดเลยไม่ถอดเลยดีกว่านะมีรอยแต้มสีครบเลย นะครับรอยแต้มสีเยอะมาก นะครับถือว่าใหม่นะถือว่าสภาพสมบูรณ์ นะครับอยู่อุตรดิตถ์ คันนี้มาจาก ป้ายทะเบียนเป็นอุตรดิตถ์นะครับก็ถือว่า สวยอีกหนึ่งคันนะใครกำลังมองหา Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะเจ็ดที่นั่งนะครับ ตอบโจทย์นะรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะไซส์ใหญ่ถือว่าสวยสวยมากน่าใช้มากจริงๆนะใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามผมมาได้เลยนะครับ ผม อ่ารอรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมในไลน์ได้เลยผมขอเอ่อผม ขอให้ทุกลูกค้าทุกท่านนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ไปให้กับคนนะครับที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับแชร์ให้เขามาดูนะครับดูดูคลิปผมนะครับฝากกดติดตามผมนะครับขอบคุณมากทุกคนนะครับขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมไจ๋ธอร์ออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แล้วมันลง นะครับคือลง ได้แล้วผมลง